เอาเข้าหน่อยนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวค่อยไปไล่เชื่อมอุดอ่ะ
อ่าเดี๋ยว โอเค เริ่มดูว่ามันเหินเป็นคนพยัก
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผม suwat diy นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้ามอเตอร์ไซค์ Honda Street สี่ร้อย คันนี้นะครับ ซึ่งช็อปเปอร์คันนี้เป็นของเพื่อนนะแล้วก็ได้จอดทิ้งไว้นานนะฮะ วันนี้ได้นำมาปลุกชีพปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็ให้ผมมาช่วย modify ท่อไอเสีย เสร็จแล้วมาดูว่า มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
อ่ะ ก็ท่อไซส์ประมาณขนาดนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยว จะดูก่อนว่าจะเอาคาร์บอนหรือสแตนเลสนะปล่อยมันก่อนตีเป็นสามสิบแล้วกัน
เออสามสิบมาถึงนี่
อันนี้
แล้วต่อจากนี้มา
ปล่อยเลยอันนี้หยุดเฉยๆเลยหยุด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 เลย
เอาแค่นี้
เอาแค่นี้ตัดปึ้งอันนี้ห้อยเลยห้อยเลยประมาณนี่แหละแปดแปดเซนครึ่ง
อ๋อ อ่า อย่างนี้ เราเอาต่อจากนี้ใช่ไหม
อืม
ตัวนี้ก็ทำเป็นรีดิว
มีสองอย่างก็คือถ้ามาทำเป็นสองท่อคือตัดตรงนี้แล้วตรงเนี้ยจุ่มเข้าไปในนี้มาเลย จุ่มเข้าไปในเนี้ย สามเซน
ความลึกของมันที่จะเข้ามา
ใช่เพราะมันจะหุบเข้าไปดีไงหุบเข้า ทนนี้พอดีอ่ะ
อืม
เอาเข้าหน่อยนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ
มันจะห่าง เดี๋ยวค่อยไปไล่
เนี่ยจริงก็เชื่อมตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวค่อยไปไล่เชื่อมอุดอ่ะ
อ่าเดี๋ยว โอเค เริ่มดูว่ามันเหินเป็นคนพยัก
แท็กเข้ารูปเสร็จแล้วก็ถอดออกมาเชื่อมข้างนอกนะครับโดยใช้อาร์กอนเชื่อม สำหรับรอยเชื่อมที่มันเป็นดำๆตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ใบกระดาษทรายนะครับ ในการขัดเรียบ แล้วก็ขัดเงาไปในตัวนะฮะ เชื่อมเสร็จก็มาลองประกอบดูนะครับ เพราะว่าท่อสแตนเลสเนี่ย หลังจากที่เราเชื่อมไปแล้วมันอาจจะมีการบิดตัว ดูว่ามันจะเข้า กับที่เราวัดไว้ได้หรือเปล่านะ
การลองเอาถังครอบ
ตอนนี้ช่างกล้ากำลังเดินระบบไฟ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไง
เอาสุดก่อน น้ำมันหกเลย น้ำมันมันหก เอาไหม นี่
ไม่ไหม
เขาไม่ดูด น้ำติ๊กไม่ดูด
เสียงเดินเบาก็ถือว่าแสบสันอยู่นะครับ ถ้าให้ดีต้องลองเอา ไส้มายัดนะฮะ เสียงมันจะได้เบาลง แล้วก็ท่อตัวล่างเนี่ยมันจะสั่นๆอยู่นะครับ แต่ว่าผมได้เชื่อมน็อต ด้านในไว้แล้วนะ เดี๋ยวยึดเพจ น็อตสองตัวเนี่ยนะครับ ยึดเพจเข้าหากัน มันจะได้ลดอาการสั่น ภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเค งาน modify ครั้งนี้ถือว่าผ่านครับ